มาทานอาหารที่ร้าน Dragon บรรยากาศร้านสวยนะ อ่ะดูในกล้องหน่อยเลย <laughs> อาหารจีนครับอาหารจีนโอ้โห ลุค modern มากเลยนะเนี่ย กินมันจะหมดอยู่แล้วถ้ามาถ่าย เอาเก่งส่งต่อให้หน่อยเดี๋ยวจะไปนั่งตรงโน้นจะกลับมา กล้องนะ
ครับเมนูนะครับ เมนูของเขาตอนนี้เรามองไม่เห็นนะครับ รายการเชียวชวนแล้วก็ยังไม่มาชิมเลยนะครับนำเสนอวันนี้ครับครับเดินทางครับกล้องกำลังเลื่อนไปทางนู้นครับที่ส่งต่อเลยครับ
โอ้ไม่มีไม่ดังดูกันเลยเดี๋ยวผมจะดูนำเสนอเอง นี่นะแต่งแต่งได้สวยงามมาก อาหารน่ากินนะ